อ๋อพอทิพย์แม่ว่า โยมประจำคำวัดนี่แหละเอาเขาโมทนา จังไหนก็ขาดกาแฟฟรีเนี่ย แต่ว่าอย่ากินหลายได้เด้อ อย่าให้มันเกินพุทธรัต ธรรมรัตนัง สังฆรัตนังแต่เกินสามนี่รับรองเลยไม่ออกว่ามีหม่องอยู่เขาโรงพยาบาลแน่นอนเลย สำหรับอาตมาหรอกว่า แต่ผู้ลางคนก็ ก็บ่เป็นหยัง อ่ากินได้แต่ว่าอย่าจะเกินเนาะ คนเก่งเนาะคนสวยเนาะ เออ ยังนั่นน่ะโอ้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ อร่อยไหม อร่อยไหมเนี่ย เออ เออทอดเข่า แน่หมอนี่เฮ็ดจังไดเนี่ย เดี๋ยวก็จับมาแต่ใจเนี่ย ขี้ดื้อเอาก็จับมาแต่ใจ โอ้ เอา ขอโมทนาทุกโรงทานนั่นน่ะบ่ได้ย่างมาเบิ่ง พอพอย่างมาบ่ได้ปฏิว่ามากวนประสาท แล้วมาเห็นแล้วบ้านพี่น้องทุกโรงทานน่ะ เออยายจอยกินหลายได้เด้อล่ะ ฮะ อ๋อเอา ซิมเบิ่งให้แน่ล่ะแต่มันแซ่บ เออ